เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มีพื้นที่ไม่ต้องเยอะ หรือว่าในคอนโดนะคะ เมย์มองว่าการปลูกผักอะค่ะ ต้องใส่ใจกับรายละเอียดเขานิดนึง เสร็จแล้วแต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาให้เราวัตถุดิบที่สดใหม่ แล้วมันจะไม่มีการสิ้นเปลืองค่ะ และเราก็ยังเป็นการรีแลกซ์คลายเครียดผ่อนคลาย ได้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย เมย์นะคะ ภัคมลธรรมศิริทรัพย์ค่ะ ก็เป็นเจ้าของโรงแรมเอเทรียมสุวรรณภูมิค่ะ เราต้องการให้ที่โรงแรมอะค่ะ เป็นครัวกลางของที่บ้านเราด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าการที่เราจะมีครัวกลางแล้วก็เอาอาหารเนี่ยไปเสิร์ฟกับที่บ้าน
อ๋อ
ดังนั้นวัตถุดิบอะค่ะ แหล่งต้นกำเนิดอะค่ะ เราต้องมั่นใจได้ว่า ปลอดสาร แล้วก็สามารถเอามาปรุงใส่ใจที่ครัวของเราและเสิร์ฟไปที่บ้านได้ด้วย ดังนั้นมันก็เลยเกิดสวนตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถ เสิร์ฟให้กับแขกผู้มีเกียรติของโรงแรมเราด้วยค่ะ
อืมค่ะ
เมย์ตั้งใจอะค่ะ กับสิ่งที่เกิดวันนี้ถ้าเมย์ไม่ได้เจอเชฟหนุ่ยอะค่ะ สิ่งที่ตั้งใจอาจจะไม่ได้สวยงาม อย่างที่เราเห็นวันนี้ อาจจะแบบแค่เล็กๆน้อยๆที่เสิร์ฟเฉพาะที่บ้านจริงๆ อย่างตอนแรกที่เราเริ่มต้นอะนะคะ แต่ตอนทุกวันนี้ค่ะ คือสวนตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเสิร์ฟให้กับลูกค้าทุกท่านที่มารับประทานอาหารที่เอเทรียมสุวรรณภูมิได้ ซึ่งเป็นจุด ของความภาคภูมิใจมากกว่าค่ะ ว่าคนที่มาที่นี่นอกจากจะได้พักสบายแล้วใช่ไหมคะ อาหารอร่อย แต่คุณมั่นใจได้ว่า อาหารทุกอย่างที่ปรุงเข้าไปเนี่ยค่ะ วัตถุดิบเนี่ยเกิดจากความตั้งใจของทางทีมงานเราจริง จะเรียกเป็นโครงการ The Nest สุวรรณภูมินะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสิ่งแรกที่เราเติบโตขึ้นมาคือ Service Apartment ค่ะ โรงแรมนะคะ ซึ่งสามารถให้บริการได้ตั้งแต่ Long Stay จนถึงแบบเป็น Daily Use อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีฟิตเนสค่ะ มี Co-working Space นะคะ ห้องประชุมสัมมนาค่ะ ที่สามารถรองรับได้ถึง 150 ท่านนะคะอ๋อค่ะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ หรือว่าผู้ชมนะคะ สามารถ search เข้าไปที่เขียนว่านะคะ iChapter Suvarnabumi หรือ Atrium Suvarnabumi ค่ะ ผักใส่ถุงอะค่ะแล้วเราอะเล็มใบมันทานใช่ไหมคะแล้วก็ดูการเติบโตของเขาอะค่ะ ลองทำดูค่ะความสุขมันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้มือเราแล้ว